เลาะท่งเลาะป่าพาแหลวบินหานกลาบ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องรักษ์อีสานออนทัวร์สปป.ลาว สนับสนุนโดยทีมงานชาเขียวมือปีศาจ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาเจ้าแรงโก้ไปบินครับ เป็นเหยี่ยวเขาหงอนบ้านเฮาเอิ้นว่าแหลว สายพันธุ์นี้สามารถฝึกเป็นนกล่านกได้ เพราะว่ามันโตใหญ่คักอีหลีครับ บ่แม่นว่าเอามาเลี้ยงแล้วสิบินจับนกได้โลดเดะครับ เราต้องมาฝึกก่อนมันค่อยสิเชื่อง บินกลับไปกลับมาได้แบบนี้ เดี๋ยวจะเรียกให้เบิ่ง โคตรเท่เลยแม่นบ่ครับ ในไทยก็มีคนเลี้ยงพวกเหยี่ยวคือกันเดะครับ แล้วก็ไปหารับงานไล่นกพิราบตามโรงสีต่างๆ เงินโคตรดี รายได้โคตรแจ่ม แต่ถ้าเป็นในไทยก็เลี้ยงยากแหน่ครับ เพราะว่านี่คือสัตว์คุ้มครอง สายพันธุ์ต่างประเทศก็มีการนำเข้ามา แต่ก็ต้องมีใบขออนุญาตเลี้ยงคือกัน ฟุตเทจพวกนี้มีทั้งฟุตเทจเก่าฟุตเทจใหม่บ่ต้องแปลกใจเดะครับว่าเป็นหยังข้าวคือยังบ่สุกยังบ่เกี่ยวข้าวยามเช้าๆนกลงกินน้ำ เราก็สิมาหาเลาะตามทุ่งไร่ทุ่งนาแบบนี้ ถ้าเห็นนกก็ดึกใส่รถครับ เดี๋ยวแหลวมันทำงานของมันเอง มื้อนี้ก็ได้มาแต้มหนึ่งแล้ว แต้มสองก็อยู่บ่ไกลบินออกไปบ่พลาด ตกลงกลางไร่นาแบบนี้ก็ต้องไปหยิบซอยขึ้นมา ถ้านานไปเอาเดี๋ยวแหลวสิกินเบิด นกเจ้าบินเจ้ยเจอหนี อีแหลวบินเจ้ยเจอตาม ย้ายหมายออกจากป่าเขามาเป็นแถวหนองน้ำน้อย ช่วงนี้คนออกเลาะบินหลายก็หายากแหน่จักหน่อยครับ พอเห็นนกก็ไปแบบนี้เลยครับ เป็นไดครับ สุดยอดบ่ ตัวนี้บ่พลาด ตกลงกลางน้ำตื้น หมายมหาชนตัวนี้ครับ ต้นปีผมก็ยังไปล่านกขุมอยู่หม้องนี้อยู่ คลิปนี้เบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับ อย่าพากันดราม่า อันใดที่พี่น้องบ่เคยพากันเห็น ผมก็ไปซอกหาเฮ็ดคลิปมาให้เบิ่ง คลิปนี้ใช้เวลาถ่ายทำประมาณสองเดือนครับ กว่าสิเก็บฟุตเทจนกบินมาได้ ผมต้องข้ามลาวสี่ห้าเทื่อ เมาแล้วเมาอีก หัวซักแล้วหัวซักอีก แต่ถ้าคลิปนี้ดราม่าหลายสิบ่ได้เบิ่งคลิปล่ากระต่ายป่าเดะครับ นี่ผลงานของเจ้าแรงโก้แต้มที่สาม สามตัวก็ลาบอิ่มครัวใหญ่ๆล่ะครับ ต่อไปก็นำนกไปปิ้งแบบนี้ ลาบนกมันมีหลายสูตร แต่เราเลือกใส่สูตรนี้ครับ นำปิ้งนกที่สุกแล้วมาฟักให้ละเอียด คือลาบสูตรทางสปป.ลาวนี่เพิ่นสิบ่นิยมใส่พริกผงหลาย เพิ่นสิใส่พริกสดซอยแทนครับ แล้วก็ใส่ต้นหอมซอยลงไปแบบนี้ คนๆคลุกเคล้าให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยน้ำปลาผงชูรส ข้าวคั่ว แล้วก็คนๆคลุกเคล้าให้เข้ากัน แบบเดียวกันล่ะครับกับลาบบ้านเรา แล้วที่สำคัญถ้ามีลาบนกก็ต้องมีเบียร์ เบียร์นี่คือขาดบ่ได้เลยครับ เป็นซิกเนเจอร์ของคนลาว เพราะอยู่นั่นคนลาวกินกันหนัก แล้วก็ราคาถูกดีพร้อม มีให้เลือกหลายยี่ห้อ แล้วก็โปรโมตได้พร้อม หน้าตาลาบนกที่สุกก็สิเป็นแบบนี้ มาเด้อพี่น้องมากินลาบนกนำกัน